สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน JSPRO อีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะลินจะพามาดูผลงานการติดตั้งนะคะฝาท้ายไฟฟ้าของรถ Toyota Fortuner โฉมก่อนปัจจุบันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้เพิ่มฟังก์ชันเซ็นเซอร์เท้าเตะด้วยนะคะ และเดี๋ยวลินจะพามาดูนะคะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะคะ โอเค อันนี้นะคะเมื่อเราเปิดเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดข้างคนขับค่ะ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่เนี่ยก็จะมีไฟสีส้มแบบนี้ติดขึ้นมา สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดค่ะเดี๋ยวเรนจะมาเปิดให้ดู โอเค ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นผลงานการติดตั้งนะคะ ของช่างมืออาชีพของที่ร้านนะคะ เป็นการเก็บสายไฟเรียบร้อยสวยงามร้อยเข้าที่เดิมนะคะ โอเค ต่อไปอันนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มปิดค่ะตรงฝาท้ายนะคะ ของเราเป็นแบบตรงรุ่นเลยนะคะ สามารถสั่งงานปิดได้ค่ะ แล้วก็มี safety เป็นระบบกันหนีบนะคะ ฝาท้ายเขาก็จะเด้งขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ของเรานะคะเป็นแบบตอนดูดบนดูดนิ่มและเงียบมาก ต่อไปนะคะ ปุ่มเปิดเดิมของฝาท้ายก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ แค่กดลงไปไม่ต้องดึงหรือกระชากนะคะ โอเค ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ แบบนิ่มๆเลย ต่อไปตัวรีโมทนะคะ ก็เป็นรีโมทเดิมไม่มีการดัดแปลงอะไรนะคะ ก็คือสามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดเหมือนกันค่ะ กดไปที่ปุ่มคลายล็อก3ครั้งนะคะ โอเค ฝาท้ายเขาก็จะปิดลงมาแบบนี้เลยนะคะ ดูดนิ่มและเงียบมาก โอเค ต่อไปนะคะอันนี้ค่ะ คันนี้ลูกค้าได้เข้ามาเพิ่มเป็นฟังก์ชันเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ สามารถสั่งงานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดเหมือนกันค่ะเดี๋ยวจะมาเตะเปิดให้ดูนะคะ โอเคทำงานไวมากนะคะ แล้วก็ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลย นี่นะคะ เรียบร้อยสวยงาม สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจฝาท้ายดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจ JSPRO นะคะ หรือว่าเพจ P2M Auto Shop by JSPRO นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ที่ช่อง JSPRO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ